โอ้ แล้วก็ป้าแจ่มนะคะ โอ้ย ผ้าขืนเขา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะคะ ช่องของแม่คิงนะคะ วันนี้นะคะวันที่2ที่มาที่เขาค้อนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศตอนนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังคือแบบ สวยมากนะคะวิว ที่ เรียกว่า พี่โนฮะ พี่โนลาเต้นะคะ เป็นจุดที่บอสนะคะเลือกที่จะมา ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปแล้วก็ ทีมงานของเราก็มาที่นี่ทุกคนนะคะแล้วก็ คือจะบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ดีมากนะคะตอนนี้เราเพิ่งมาถึงนะคะทุกคนคะเราเพิ่งมาถึงเดี๋ยวก็จะไปถ่ายรูปสวยๆนะคะมาฝากนะคะมาฝากทุกคนนะคะเดี๋ยวจะ ไป ให้ดูว่ามีใครบ้างนะคะมีใครบ้างที่ร่วมทริปสำหรับวันนี้เป็นวันที่2นะคะที่แม่คิงออกมานอก พื้นที่นะคะ ตอนนี้อยู่เขาค้อนะคะทุกคนค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ ดูสำหรับคนที่อยากเห็นนะคะแม่คิงถ่าย
ซีรีส์ Channel
คลิปก็อุ๊ยคุณแม่ค่ะ
ซีรีส์ Channel สวัสดีค่ะ
ขอบคุณบอสนะคะทริปนี้ถ้าเกิดว่าบอสไม่ได้ชวนมานี่คือแบบว่าคือแบบนี่เลยนะครับต้องขอบคุณบอสเป็นอย่างมากนะคะที่ชวนมา
ไม่เป็นหนีงานมาเที่ยว
หนีงานมาเนี่ย โอ้ยบ่ได้หนีค่ะ
มือแล้วสิได้เมื่อตอนนี่แม่
นะคะ
ทำงานตัวนี้เมื่อคืนเด็กทำงานเปลี่ยน
ป้า
น้องนาริตะนะคะคุณพ่อนะคะ
ข้างบนน่าจะสวยกว่านั้นอีกนะ
เดี๋ยวแม่คิงก็จะไปถ่ายรูปอยู่ข้างล่างอยู่นะคะเพราะว่าแต่ว่าคุณแม่นี่อาจจะไม่ไปถ่ายนะคะเพราะคุณแม่กลัวความสูงนะคะทุกคน กลัวความสูงนะคะ
มาดามนะคะเขาจะกลับ แม่เยี่ยมแล้วค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะแม่นกนะคะ
ไม่เอา
แม่นกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นก
สวัสดีค่ะ
เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ถ่ายคลิปกับแม่นกเมื่อเช้าก็ถ่ายรูปไปแล้วนะคะ แล้วก็
แม่คิงอ่ะขี้เกียจต้องขยัน
ใช่ไหม ต้องขยันเนาะ ค่ะเดี๋ยวจะเอาแม่นกเป็นไอดอลนะคะ
โอ้
บ่ได้เด้ถ่ายตลอดถ่ายตลอดเด้
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ร้านกาแฟนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปนะคะกับ ผู้ร่วมทริปร่วมเดินทางของเราในวันนี้ให้ FC ทุกคนที่ รอติดตามนะคะ ที่บอกว่าอยากเห็นแม่คิงถ่ายคลิปกับ น้องตุ้ยน้องเคสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะได้ถ่ายแล้วก็จะได้สัมภาษณ์ด้วยน้องเคสว่ามาเที่ยวนะคะ ต่างสถานที่ เป็นยังไงบ้างนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะตอนนี้ได้เจอกับน้องตุ้ยแล้วก็ได้เห็นน้องตุ้ยแล้วนะคะ
เห็นกันได้โดนแล้ว
หมายความมาเห็นกันในช่องของแม่คิงนะคะวันนี้ ก็มาเที่ยววันที่2แล้วนะคะทุกคนค่ะ
ต้องไปสั่งเหรอคนจะได้หลายเนี่ย บอกแล้ว
สั่งอาหารครับผม
ใช่เรากำลังสั่งอาหารนะทุกคนตอนนี้ มาเที่ยววันที่2นะคะอันเป็นจังไดขอถามความรู้สึกนิดนึงวันที่2เป็นยังไงบ้างเห็นบรรยากาศการทำที่เขาค้อ
บรรยากาศก็สวยงามครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตนะผมที่เคยมาเที่ยวไปปกติมีอะไรแบบผ่านเนี่ยซื้อ
เป็นบอ
ขับผ่านภูเขาอหยังซื้ออหยังสินะผมแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกครับผมที่มาเที่ยว
คือแบบ
นี้นะครับ
ในความรู้สึกคือแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบสวยงามนะน้องตุ้ยเนาะ
แม่นครับผม
อัน ตรงนี้แม่ก็เพิ่งเคยมาหมายความว่าแม่เคยมาผาซ่อนแก้วอยู่แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้เข้ามาลึกขนาดนี้นะคะ
มีความรู้สึกว่าอยากรีบหาเงินแล้วมีบ้านมีรถส่วนตัวแล้วมาเที่ยวอีกรอบ
มาเที่ยวมาพักผ่อนแบบ เป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
แม่น
กับตอนกับสิมีกำลังใจดอกมันนี้มีคนมาเที่ยว มาเที่ยวนำนะคะเดี๋ยวจะได้มันมี FC เพิ่นบอกว่าให้แม่คิงถ่ายรูปไอ้ถ่ายคลิปกับน้องตุ้ยน้องเคบ่อยวันนี้ก็ถือโอกาสเลยนะคะขอบคุณน้องตุ้ยมากที่มาถ่ายคลิปกับแม่คิงนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันน้องตุ้ยเนาะโอเคค่ะ
ครับผมสั่งข้าวก่อนครับบัดนี้
สั่งข้าวกันจ้า
เพราะเพิ่นให้ไปสั่ง
โอเคค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า
น้องเคสแล้วก็ป้าแจ๋วนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ผ้าขืนเขาค่ะขืนค่ะขืนแน่
ผ้าขืนเขาจะเป็นสูงน้องเคสเป็นยังไงคะขึ้นแบบขึ้นเขาสูงสูงเสียวไหมคะ
มันหล่นไปน้องโขงนะ
ใช่ไหมคะ
จะสีเหี่ยวเหี่ยวคนละ
อันบางครั้งบางเทื่อนี่ก็หลับตาไม่เห็นก็หลับตานะคะคือสูงมากนะคะสูงมากแล้วก็แบบทางก็แบบโค้งเยอะเนาะนะคะ
แม่ ญาติ
อันป้าแจ๋วเคยขึ้นม่านผาซ่อนแก้วจักเทื่อเหรอคะ
ขึ้น มาแล้วพาสวนแก้วมาเทื่อหนึ่งเหรอค่ะ
แม่นบ่ตะบานหม่องในบ้านไหนเคยมานะคะเนาะ
แต่ว่าหมองนี่สูงสูงกว่าอยู่เดะ
อันนี้ก็สูงกว่าเพราะไม่อันนู้นก็บ่เคยมาพี่ก็บ่เคยมา
แม่น พาสอนแก้วน่ะมาเทื่อหนึ่งแล้ว
บ่เคยมา นะคะ คนสวยอยู่กับน้องเคสนะคะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไปสั่งอาหารนะคะ ก็กำลังแบบจับโทรศัพท์กำลังแบบ
อันยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ฮัลโหลสั่งอาหารค่ะลูก
ยิ้มหวาน จ้าจ๋า
ใครมีความสุขยิ้มหวา
ยิ้มหวาน
น อันมีความสุขยิ้มหวาน
เก่งจังเลย
อุ้ยอย่าดึกเด้
นะคะ
มาเขา
ก็ น้องตุ้ยก็จะนั่งอยู่ข้างหลังนะคะว่าตอนนี้คือบริเวณนี้คือเราจะนั่งจองไว้นะคะเพราะว่าก็เราก็จะมานั่งทานข้าวแล้วก็แบบพักผ่อน ดื่มกาแฟนะคะก่อนที่จะเข้าที่พักในวันที่2นะคะ ตอนนี้ก็น้องเคสก็ กับป้าแจ๋วก็ดูแล น้องนาริตะนะคะรอคุณพ่อคุณแม่ไปแบบสั่งอาหารให้นะคะ แล้วก็จะมานั่งกินในบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ทีมงานนะคะของเราทั้งหมดเลยนะคะก็จะนั่งตรงนี้เลยนะคะน้องตุ้ยก็เลยแบบนั่งจองพื้นที่ไว้นะคะก็แบบ สำหรับ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่2ที่มาเที่ยวที่เขาค้อนะคะ ก็บรรยากาศตรงนี้ก็คือแบบ น่าจะอยู่ข้างหลังไหมคะข้างหลังผาซ่อนแก้ว
แม่จ้ะกำลังพาสอนแก้ว
จะอยู่ข้างหลังผาซ่อนแก้วนะคะทุกคน นะคะแม่คิงก็เพิ่งเคยมานั่งตรงนี้นะคะ ก็เห็นกระเป๋าไหมคะกระเป๋าคือวางไว้ก่อนนะคะ วางจองไว้ก่อนนะคะ วางจองพื้นที่ไว้ก่อนนะคะก็ทุกคนที่มาที่นี่ก็ safe นะคะมีการแบบใส่แมสแล้วก็มีการล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะทุกคนเลยนะคะ ก็ นะคะ เป็นพี่เลี้ยงนะคะ โอเค คนสวย โอเคเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ พิโนราเต้นะคะซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากวัดผาซ่อนแก้วนะคะน่าจะประมาณ2 กิโลนะคะทุกคนค่ะ สวยงามมากวิวโอเคมาก นะคะอันนี้คือทริปทีมงานของเรานะคะ ป้าแจ๋วน้องเคสนะคะน้องตุ้ยแล้วก็น้องเอเล่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราก็เสร็จจากตรงนี้นะคะเราก็จะไปต่อที่ วัดผาซ่อนแก้วนะคะทุกคนค่ะ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ
10 บาทค่ารับชมเข้าซื้อบัตรจองตั๋ว มาดูช้างน้อยเล่นน้ำ
ค่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับทริปเที่ยวช่วงกลางวันนะคะวันนี้นะคะ แม่คิงแล้วก็คุณย่าน้องนาริตานะคะมาดามจูนนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่คิงด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ